สวัสดีค่ะ มื้อนี้สาวอีสานอาศัยในนอร์เวย์ กับช่อง YouTube สาวอีสานในนอร์เวย์ออสโล กะสิพาเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆ มาเที่ยวชมป่าค่ะ ป่าตรงนี้ก็คือ เขาเอิ้นว่า Finskogen สำเป็นป่าสำหรับอ่าสมัยแต่กี้คนฟินแลนด์นะคะ เขาเข้ามาในนอร์เวย์ แล้วถางป่าเผาป่า จนแปนเอิดเติด แล้วก็เฮ็ดเป็นที่ทำกินค่ะ ปัจจุบันนี้ อ่า ก็กลายเป็นปลูกป่าไว้สำหรับอ่าเป็นค้าขายนั่นน่ะค่ะ นี่ก็ป่านี่เขาก็ตัดเด้อค่ะเด้อ ตัดบางส่วนแล้วก็ปล่อยให้มันโป่งขึ้นมาใหม่ค่ะ เพชรเลยสิพามาชม บอกได้ตามตรงว่าค่ะ ป่านี่มีหมีเด้อค่ะหมี ตอนช่วงไปเที่ยวนั่น หมีถูกยิงอยู่ตรงไอ้สวีเดนค่ะ บ่ไกลจากอ่าป่าตรงนี้ค่ะ เพราะว่าป่าตรงนี้อะมันติดเขตชายแดนสวีเดนสิบกิโลค่ะ ห่างจากเขตชายแดนค่ะ อ่า เพชรก็มานอนกระท่อมหมู่เด้อค่ะ เขามีกระท่อมอยู่ในนี้ เลยได้มานอน แล้วก็ได้ย่างเที่ยวป่าเก็บผลไม้ป่านี่นะคะ มาเบิ่งค่ะ ว่ากระท่อมสิเป็นจั่งใด แล้วก็ป่าที่สวยงามนะคะ สวยอีหลีอยากให้พี่น้องบ้านเราได้เห็นเนาะค่ะ ว่าว่าป่าอยู่นอร์เวย์ยังสมบูรณ์ เขารักษาดีขนาดค่ะ มาเลยค่ะ
อาบน้ำเรียบร้อยแล้วค่ะ เย็นสบายขนาดสดชื่นขนาดอู้
ค่ะ รายได้ของนอร์เวย์นอกเหนือจากส่งออกน้ำมันแล้ว เขายังมีส่งออกไม้นำเด้อค่ะ ไม้นี่ขึ้นชื่อคือกันค่ะ ก็อยู่ในละ อ่า ประเทศต้นๆค่ะ ในโลกที่ส่งออกไม้ก็คือประเทศนอร์เวย์ค่ะ อย่างที่บอกก็คือเขาตัดแล้วเขาก็ปลูกทดแทน ก็คือเฮ็ดเป็นป่าไม้ส่งออกไปเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้เพชรขอลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ